ประชาชาติเรียกร้องให้รัฐบาลไทย ภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี แสดงความจริงใจต่อการสร้างความปรองดองทางการเมือง และความมุ่งมั่นต่อสิทธิมนุษยชน ด้วยการผ่านการสนับสนุนร่างกฎหมายนิรโทษกรรม ที่ครอบคลุมไปถึงมาตรา 112 หมิ่นประมาทกษัตริย์ แห่งประมวลกฎหมายอาญาสำหรับนักปกป้องสิทธิมนุษยชน และนักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ประเทศไทยรณรงค์หาเสียง เพื่อเป็นสมาชิกคณะรัฐมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งประชาชาติ ก่อนการเลือกตั้งในเดือนตุลาคม พ.ศ. 2567 และขอเรียกร้องให้สหประชาชาติ สนับสนุนให้รัฐบาลไทย รับประกันสิทธิและเสรีภาพในการแสดงออกและการชุมนุมโดยสันติ ตามข้อ 19 และข้อ 21 ของกติการะหว่างประเทศ ว่าด้วยสิทธิพลเมืองและ